ດຽວເຮົາຊິມາຢາມມອງເນາະ ລອງເບິ່ງວ່າມັນຊິໄດ້ບໍ່ ກະມອງແປດເຊັນ ມີປາ ປາໃຫຍ່อ่ะ อ๋อ
ใบลอกน้ำเสือที่นี่คันมี มาแล้ว
มามา
มองเอ็ดพูดวัดเดียวมองแลบตัวนี้ ภาคขนาดมือ
ตัวที่สองตามมาแล้ว
ใบเลยน้ำเสือคันนี้สิถ้าคือน้ำคุณ น้อยดวงนี่แม่คือมัดก็เลื่อน ออมมาตั้งเนื้อออกมาออมมาเทน ว่าตัวเอ็ดเลยอีโอ้ปะว่ามอง มองเปิดที่มองมาจัน
อืม
แต่คนนึกจะอ้อ
มีปลาทึกอยู่อ่ะ ติดอีกแล้ว ติดมันมาอีกแล้ว
เอาเอา เอาเอา
ตัวน้อยแท้
ที่จะพูดหนึ่งคือ เอาบอก
ดีนั่นดิ มานี่แล้วมานี่แล้ว โอ้บ่หมุนเนาะสำนี้
ผมคอยเนี่ย อ่ามองเล็บปันนี่
ว่า
หมานหมาน
คนละเพื่อน
คือเก่งเนาะ
โอ้โห โอ้โอ้โอ้มันพูดพูดว่าใช่ โอ้ย
ความเบ้าดี
มันปิดอยู่เนี่ย
ที่เข้ากัน
ออกเออออกเออเออออก นี่นะเอาเอาเขาหนึ่ง เขาเขา
จนกัน
ว้าว
โอ้โหโอ้โห
มันเยอะตัวเยอะอยู่ ดูน้ำกันดูน้ำกันโอ้ตัวนี้แหละตัวคือนะ
พระเอกเว้ยตัวนี้ตัวพระเอกเว้ย
ตัวดีเราตัวโอเคจืด
เดี๋ยวว่า
รับ
เรียบร้อย
กระเป๋าเลยกระเป๋า
เดี๋ยวสไตล์
ดูน้ำกัน เกือบโลเกือบสองโลเนาะ
เดี๋ยวนะ
สองตัว ก็คือแค่หนึ่งล้านเนาะ
สงสัยละ
ถามเติมหก โอ้หลวงป้าน
คือราคาของ
ขาดมีช่องสีอะขาด
มีหูนึงขาดเหงอ่ะ
สอง ช่องสีอะ
สองเพียงขาดหรอก จะหนูเดียวหรอก
จะพื้นยังไงนะ ก็จะลงเองเราจะมีการด้วย หัวสุด จะหัวสุดพระพุทธ
คอยคิดเองจะกดปื้น
เพราะว่า
คิดเท่านี้
มันค่อยเหรอ
มาดูน้ำกันนี่ว่ายังมีปะ
มีบอกไรเจ้าของ
อ่าเมื่อมาไรอยู่ทางลุมเนาะนี่
มันโชว์ลวงนาตองเนี่ย ว่ามันเจอทีนี้ออกดีเลย
แม่นโอเคบ่
น้ำพริกนัก
เขาหนู
ว่าเออมันมา
ມີບໍ່ຖືກບໍ່ຕອງມືບໍ່
โอ้
ຄັນມີຈະມີແຖວນີ້ແຫຼ້ວ
รูปมือ
ໂອ້ ມານີ້ແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ ນີ້ປາກົດ
เจ๊ทึกนักอยู่แล้ว เจ๊ทึกนักทึกเอ็ด
มันมันแล้ว
ตั้งอ่ะโธ่ปลา
กดเป๋ามาแล้ว
เดี๋ยวไทยตั้งใจ ตัดต่อ โอ้โอ้โหเลย มันโห ฮะ โอ้
บ่ล้างแล้วบ่ม้วนเนาะยังมีอยู่ดอกคันมาถึก
ตามเลย
นี่นั่นนี่มานี่แล้ว
โอ้ตัวสมีจบงามเนาะ
เรื่องนั่งอย่างละเอียด
เต้โอ้
ใส่งามปลาใส่งาม
เจ๊
โอ้เตกเนาะ
เม็ดละว่ามอง
ปะคือต้องต้องต้อง
ตัวเวียดนามประตู
มันเข้าลง
เอาลงเลยโอ้ยเอาไป
จักสำเร็จเนาะการยามตัวนี้
เออ
จากนั้นตอน